ผมขอโทษ ฟรานเชสโก บัญญาหรือว่าเปโก้ บัญญานะครับ ผู้ที่สามารถคว้าชัยชนะมาได้นะครับ กับการแข่งขันนะครับในครั้งล่าสุดนะครับที่สนาม ที ที เอส เอ็น นะครับในรายการ MotoGP โดยฟรานเชสโก บัญญานะครับก็อยู่ในอันดับที่สี่นะครับของตารางคะแนนสะสมชิงแชมป์โลกนะครับในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง นี้ อันดับที่สี่ในตารางคะแนนสะสมก็ถือว่ายังมีลุ้นนะครับกับการแข่งขันในครึ่งหลังของซีซั่น สองพันยี่สิบสอง โดยในช่วงเวลาประมาณตีสามนะครับของประเทศสเปนในช่วงเช้าวันอังคารที่ผ่านมานะครับก็มีการรายงานนะครับว่าฟรานเชสโก บัญญานะครับกับเพื่อนๆนั้นหลังจากที่ออกมาจากการฉลองนะครับในดิสโก้ผับแห่งหนึ่งนะครับที่เมืองอีบิซาประเทศสเปนนั้นนะครับรถที่ฟรานเชสโก บัญญานั่งมานะครับเกิดอุบัติเหตุครับเกือบจะลงคูข้างทางนะครับและหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นมาถึงที่จุดเกิดเหตุนะครับก็มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ตามระเบียบนะครับแล้วก็ปรากฏว่าปริมาณแอลกอฮอล์นะครับของบัญญานั้นเกินตามที่กฎหมายของสเปนนั้นกำหนดเอาไว้นะครับและจากอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับฟรานเชสโก บัญญานั้นไม่ได้รับอาการบาดเจ็บใดๆนะครับและไม่มีเพื่อนร่วมทางที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วยนะครับฟรานเชสโก บัญญานะครับออกมาเล่าเอาไว้นะครับว่าการฉลองครั้งนี้ของเขานั้นมันเป็นการฉลองที่ตัวบัญญานะครับสามารถไปคว้าชัยชนะนะครับกับการแข่งขันที่ ที ที เอส เอ็น มาได้นะครับฉลองอะไรนานขนาดนี้นะครับเกือบจะสองอาทิตย์แล้วแต่อย่างไรก็ดีนะครับฟรานเชสโก บัญญานั้นก็รู้สึกเสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในครั้งนี้มากๆเลยนะครับซึ่งมันเป็นภาพลักษณ์ที่ออกมาไม่ดีเลยนะครับกับอาชีพสองล้อนะครับที่ตัวบัญญานั้นรักมากๆและถ้ามันเป็นอาชีพที่ตัวเองรักมากๆก็ไม่น่าจะทำแบบนี้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับฟรานเชสโก บัญญายังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกเอาไว้ว่าผมนัดกับเพื่อนไปปาร์ตี้ในเมืองอิบิซาในประเทศสเปนมันเป็นการฉลองชัยชนะที่ผมนั้นไปคว้ามาได้กับการแข่งขันที่ ที ที เอส เอ็น ผมออกมาจากผับในช่วงเวลาประมาณตีสามก่อนที่มันจะเกิดอุบัติเหตุรถที่ผมนั่งมานั้นเกือบจะลงคูข้างทางไปแล้วอุบัติเหตุในครั้งนี้ผมไม่ได้เป็นคนขับและไม่มีเพื่อนร่วมทางที่ได้รับอุบัติเหตุกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นมาถึงจุดเกิดเหตุก็มีการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์นั้นตามระเบียบซึ่งผลที่มันออกมาก็คือระดับแอลกอฮอล์ของผมนั้นมันเกินตามที่กฎหมายของสเปนนั้นกำหนดเอาไว้ผมเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมขอโทษไปยังทุกๆคนและทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับผมตัวผมเองนั้นเกือบจะเมาแค่กรึมๆและอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้มันคือความผิดอย่างร้ายแรงที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับตัวผมผมอยากจะขอโทษทุกๆคนและทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องและผมรับปากเอาไว้เลยนะครับว่ามันจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมและบทเรียนที่ผมได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้นั่นก็คือหากคุณนั้นได้มีการดื่มของมึนเมาอย่าขับรถเด็ดขาดซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับฟรานเชสโก บัญญาในครั้งนี้นะครับมันน่าจะเป็นบทเรียนราคาแพงมากๆเลยนะครับที่ตัวเขานั้นไม่เป็นอะไรและไม่มีเพื่อนร่วมทางนะครับได้รับอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วยนะครับก็บางสิ่งบางอย่างครับไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นกับตัวเราเองครับเราสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นได้นะครับอย่างเช่นเราเรียนรู้จากเหตุการณ์ของบัญญาที่มันเกิดขึ้นนี้ได้นะครับปลอดภัยไว้ก่อนครับผม ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ